เนี่ยเดี๋ยวนี้นะพี่สั่งกรอบสำเร็จมาใส่พระเองง่ายๆนะ เนี่ยเดี๋ยวเราทำให้ดูนะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ก็มีเขาก็จะมีพวกเนี่ยค่ะยางรองมาให้อยู่แล้วนะ ใส่ง่ายมาก ดูนะ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ เห็นไหม คน ก็จะได้สวยงามแบบนี้เลยนะเห็นปะ เห็นไหมคะ ติดแน่นสวย พาราดีด้วยค่ะกรอบพระ นะคะใส่ไปเลยค่ะง่ายๆอันนี้ อันนี้ เรียบร้อย นะคุณก็จะได้กรอบพระใส่พระสวยๆแล้วนะจ๊ะอ่า พาราดีมากๆค่ะแนะนำกรอบพระนะคะ